สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่กับแพรแล้วก็พี่บอมจากละครเรื่องสามีชั่วคืนค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปชมความน่ารักของพวกเราสองคนในละคร เรามาวัดความสนิทของพวกเรากันก่อนค่ะ
ใครเริ่มก่อนดี พี่เหรอ
มา
คำพูดติดปากของบอมคืออะไร
สวยสวย พอมาถึงกองเจอผู้หญิงเจอแพรวเจอพี่เมย์เจอพิงพลอย สวยสวยมาก
พี่ชอบทำอาหารหรือว่าเล่นดนตรีครับ
ชอบทำอาหาร
คำถามมันง่ายไปปะเนี่ย
คำถามง่ายคำถามง่าย
เจอคำถามนี้เข้าไปงงแน่ใน IG ตอนนี้บอมลงรูปทั้งหมดเท่าไหร่ โอ้โหใครจะไปรู้
2,500
เยอะๆไปครับ 1,582 รูปครับแน่ พี่เคยมีผลงานภาพยนตร์ชื่อว่าเรื่องอะไร
ไอ้นี่รุ่นพี่ ที่เล่นกับพลอยชมพ
อ๋อเรื่องรุ่นพีู่
ใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับอันนั้นถือว่าเป็นผลงานเรื่องแรกเลยข้อต่อไปก็คือพี่มีสัตว์เลี้ยง คืออะไร
หมา
มีกี่ตัว มีโซอี้กับซินดี้ครับซินดี้ก็จะเป็นหมาชิสุผสมมัลติสตัวหนึ่งคือเพิ่งซื้อมาใหม่เมื่อไม่นานมานี้ชื่อโซอี้ ใช่เป็นหมาพันธุ์เฟรนช์บูลด็อก
พร้อมนะ เริ่มนะ สิ่งแรกที่แพรวชอบทำเมื่อมาถึงกองถ่าย
แพลวจะยิ้มดูมีสง่าราศีมาเลยแล้วก็เดี๋ยวพนมมือ ขอโทษนะคะวันนี้แพรวสายขอโทษนะคะวันนี้แพรวสายค่ะขอโทษนะคะ
ไม่เล่าก่อนมันเคยมีวันที่แบบว่าเราสายเพราะเราจำเวลาผิด แต่อันนี้ข้อนี้ผิด ชื่อไอจีของแพรวเขียนยังไง
แพรวเชอแพรวเชอ ใช่ไหม PRAEW แล้วก็เชอ CHER
แต่ว่า R สองตัวจ้ะ
อ๋อใช่ ERR
กิจกรรมยามว่างของแพรวคือ
เที่ยวคาเฟ่เก๋ๆบ้างเล่นบอร์ด อะไรอย่างนี้ปะ ไม่ใช่เหรอ
อ่านหนังสือ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเป็นคนมีความรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ชอบอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วก็อ่านหนังสือหรือว่าแบบก๊อกแก๊กอะไรในห้องของเราไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแพรวเกิดราศีอะไร
เฮ้ยแพลวไม่เคยบอกมาก่อนเลยนะว่าแพลวเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรเนาะตุนปะ อันนี้เดา
ราศีตุลจริง
ผมมา14 ตุลา
เฮ้ย พูดจริงป่ะเนี่ยเช้า15 ตุลา
ตุเอ้ยเนื้อคู่ปะเนี่ย
ละครล่าสุดที่ on air เรื่องอะไรเล่นคู่กับใคร
ฉันติดตามละครเธออยู่เสมอ กำนันทึก
หญิง
อ๋อกำนันหญิงเล่นคู่กับแชป
อันนี้ก็เป็นความน่ารักเล็กๆน้อยๆกรุบกริบของพวกเราเนาะแต่ถ้าเกิดอยากสนุกกันให้เต็มที่นะคะ ก็ไปรอติดตามพวกเราสองคนในสามีชั่วคืนใช่ไหมคะพี่บอม
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่แล้วก็มาพบกันใหม่ช่วงหน้านะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก